โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมวันนี้ผมนะครับ GameZipPhoenix Channel หรือว่านกฟ้ากันนั่นเองนะครับโอเค แล้ววันนี้ผมจะมารีวิว แอดออน ตามนี้เลยนะครับก็จะเป็นแอดออน Iron Man นั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นฮีโร่ที่มาจากค่าย Marvel อย่างที่ทุกคนรู้จักนะฮะโอเคจะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์นะฮะกดแชร์ให้ผมด้วยโอเค นะครับก็ พอลง add-on เสร็จนะฮะให้เราเตรียมนี่นะฮะ crafting table นะปึ๊บก็วางไปเลยเห็นไหม crafting table นะครับ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์นะ เตรียมอุปกรณ์ตามนี้นะฮะมี block of iron นะฮะเหล็ก นะครับแล้วก็ มี iron ingot นะฮะเหล็กที่ craft แล้วนะฮะ ไม่ใช่ดิเหล็กที่เผาแล้วแล้วก็กระจกนะฮะ glass แบบสี่เหลี่ยมนะฮะไม่ใช่แบบนี้นะเดี๋ยวให้ดู อันนี้คือไม่ได้นะมันต้องเป็นไอ้นี้เท่านั้นต้องเป็นแบบสี่เหลี่ยมเท่านั้นนะโอเค แล้วก็ Nether เนี่ยฮะ Nether Star โอเคนะครับ โอเคเมื่อเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วก็ craft ได้เลยนะฮะ ปึ๊บ ให้เราฮะอันดับแรกให้เราวาง Block of Iron มา2อันประมาณนี้นะฮะ วางคนละมุมกันเลยนะฮะนี่2มุมนะฮะแล้วก็ วาง Iron Ingot นะฮะ Iron ที่เผาแล้วตรงกลางนะฮะแล้วก็ตามด้วยกระจกปึ๊บปึ๊บเอ้ยไม่ใช่แบบนี้นะฮะแบบนี้ แล้วก็ตามด้วย Nether Star ไว้ตรงกลางครับปิดท้ายไปเลยปึ๊บ เอ้ยผิด ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วางตรงนี้ปึ๊บ ได้แล้วนะครับเราก็จะได้ชุดเกราะนาโนของ Iron Man มาแล้วนะฮะนี่ yes do it โอ้โห มีการคล้ายชุดเกราะเพชรนิดนึงนะฮะมี เหมือนเอาชุดเกราะไอเนี่ยชุดเกราะพวกเนี้ยชุดเกราะเหล็กมาผสมกับเพชรเลยนะฮะ <laughs> คล้ายๆกันนะฮะ โอเค นะครับ ก็ชุดเกราะก็ประมาณนี้เลยฮะ โอเคนะครับ วิธีการใส่ชุดเกราะนะฮะ ให้เรา กดไปที่ชุดเกราะทีหนึ่งนะฮะ ถือชุดเกราะแล้วกดค้างนะปุ๊บ มันก็จะทำการใส่ชุดเกราะนาโนของเรานั่นเองยาซุยเห็นไหมคุณผู้ชมโคตรเท่เลยว่ะ นะครับแล้วก็วิธีใส่สูตรนะฮะให้เรา พอเราใส่ไอ้นี่ใช่ปะชุดเกราะนาโนเสร็จแล้วใช่ไหมให้เราเดินเดินทีนึงนะฮะวิ่งไม่ใช่เดินวิ่ง วิ่งแล้วก็หยุด ทำการหยุดนะฮะ มันก็จะขึ้นคำสั่งนี่เห็นตรงขาเราไหมมันจะขึ้นคำสั่งประมาณนี้ นี่เดี๋ยวให้ดู suit up คุณต้องการใส่สูทหรือไม่นะครับ ก็ให้เราถ้ามันขึ้นคำสั่งแบบนี้ให้เรากด พอมันขึ้นเสร็จใช่ไหมให้เรากดย่อนะฮะปุ๊บมันก็ทำการใส่สูทเขาจัดซุยโคตรเท่คุณผู้ชมดูดิ โอ้โห ดูดิ มีการเพิ่มสถานะนะฮะ strength ก็คือตีเจ็บขึ้นเลเวล3นะแล้วก็ resistance อึดขึ้นเลเวล3โอเค นะครับสถานะที่เขาให้มาก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็วิธีการจะถอดสูทนะฮะก็ให้เราเหมือนเดิมนะฮะวิ่งแล้วก็อย่างนี้ วิ่ง มันจะมีหลายคำสั่งมากฮะนี่เห็นไหม ให้เราวิ่งหาคำสั่งที่มันเขียนว่า suit down อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ยังไม่ใช่ เขียนว่า suit down ให้เรากดย่อเหมือนเดิม นะครับก็คือ นี่สมมุติว่าอยากใส่ชุดอีกครั้งก็วิ่งแล้วก็หาคำสั่ง suit up นะฮะ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าใครอยากใส่อาวุธนะฮะแบบอยากเท่อะก็ให้เราวิ่งปุ๊บ นี่อันนี้คือถอดหมวกนะฮะ helmet off ก็คือถอดหมวกเห็นไหม helmet on ก็คือใส่หมวกเหมือนเดิมนะฮะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็วิ่งฮะวิ่งไปเรื่อยมันก็ทำการเปลี่ยนหมวดหมู่นะฮะอันนี้จะเป็นหมวดหมู่เลเซอร์นะฮะก็จะเป็นพวกอาวุธปืนอะไรพวกนี้นะฮะนี่ เห็นไหม โอเค อาวุธปืนนะฮะ นี่ยิงได้ด้วยยัดจุยโอ้โห นี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูนะฮะมันยิงได้จริงนะฮะ มันจะให้นี้มาแล้วก็ ยิง วันนี้นะฮะนี่มีเอฟเฟกต์ด้วยว่ะยัดซุยอย่างเท่แล้วกูเป็นอะไรกับคำว่ายัดซุยวะเนี่ย เฮ้ยรำคาญกันไหมทุกคน แล้วก็ เรามาดูอันต่อไปนะฮะอันต่อไปก็จะเป็น อันนี้นะฮะกดย่อ ปึ๊บจะเป็น Nano Lightning Ray Focuser ใช่ไหม อันนี้ภาษาไทยผมไม่แน่ใจครับว่ามันเรียกว่าอะไรอันนี้ก็จะเป็น ก็ตามที่เห็นแล้วครับมันก็อาจจะบรรยายยากนิดนึงฮะก็จะเป็น ปืนที่มันมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมานะนี่ ครับอันที่3ก็จะประมาณนี้ฮะ ดูไฮไลท์มันก็อยู่มันจะอยู่ตรงข้างหลังนะ ข้างหน้าก็คือเหมือนเดิมไม่ค่อยมีอะไรแต่ข้างหลังโอ้โห โคตรเท่โอ้โห เหมือนในนี่เลยเหมือนตอนที่อยู่ในไอ้นี่ใช่ปะในเรื่องไอรอนแมนอะ โคตรเท่เลยคุณผู้ชม ดูดิ คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆไอ้นี่นะฮะ คล้ายๆปีกแต่ว่ากูว่ามันไม่น่าใช่ปีกนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไรโอเคงั้นขอข้ามไปเลยแล้วกัน นะครับผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะ โอเคต่อไป นะครับต่อไปก็กดย่อ Hulk Buster คืออะไร นี่โอ้โห ขนาดมันก็จะทำการขยายร่างขึ้นใช่ไหมคุณผู้ชมแต่มันขนาดคล้ายๆฮักเลยฮะเหมือนเดอะฮักยักษ์เขียวครับแต่มันอาจจะเล็กกว่านิดนึงนะฮะ โอเคต่อไปจะเป็น hand blade นะฮะจะเป็นนี่จะเป็น พวกดาบนะฮะนี่เห็นไหม จะเป็นมีดดาบแล้วก็อันนี้คาต้าใช่ไหม นี่จะเป็นสีฟ้ารู้สึกว่าจะเป็นมีดสีฟ้าปะ นี่นะครับนี่ ตามที่เห็นเลยฮะต่อไป mallet นี่ สีทองโอ้โห ไอวุธนี้มันค่อนข้างจะกลมกลืนกับชุดมากเลยฮะมีสีทองกับสีแดงนะเห็นไหม คุณผู้ชมกลมกลืนกันมากฮะแล้วก็มี hammer นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ โอเค แล้วก็ no weapon ฮะแบบไม่มีอาวุธนะฮะมันก็ทำการยืดแขนมาประมาณนี้เห็นไหมคุณผู้ชม โคตรเท่ นะครับต่อไปนะฮะปึ๊บ วิธีเปลี่ยนหมวดหมู่ก็เหมือนเดิมฮะกดวิ่งแล้วก็นี้วิ่งแล้วหยุดวิ่งแล้วหยุดวิ่งแล้วหยุด เห็นไหมคุณผู้ชม ต่อไปนะฮะ ก็จะเป็น ทางด้าน โล่นะฮะเป็นหมวดหมู่โล่นั่นเองอันนี้จะเป็นโล่แบบใหญ่ๆเลยนะฮะโอเคอันนี้จะเป็นโล่แบบ hologram shield นะฮะอันนี้จะเป็นโล่แบบเล็กลงมานิดนึงนะฮะขนาดอาจจะเล็กมานิดนึงแล้วก็ แบบไม่มีโล่นะฮะ เอ้ยแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่ไม่มีโล่เป็นไม่มีโล่ ต่อไปนะก็จะเป็น missile นะฮะ missile missile ก็จะ อาจจะมองยากๆนิดนึงนะฮะ แต่คุณผู้ชมสังเกตดีนะฮะตรงไหล่ไอรอนแมนดูโอ้โหมีอะไรวะเนี่ยขนาดเล็กๆฮะดู นี่ก็จะเป็นการเรียกระเบิดโอ้โห จะเป็น missile นะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวให้ดูนะ missile จริงๆหรือเปล่ามาดูดีกว่า นะครับดูหมูตัวนี้นะ ปังโอ้โห มีการเรียก TNT ด้วย ปูม สะใจเหลือเกินปัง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 ปึ้งปิ้ง มันยาอ่อนแล้วกู โอเคก็ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเราไปดูวิธีลงกันเลยฮะไป วิธีดาวน์โหลดนะครับก็ ผมจะทิ้งลิงก์ add-on ฮะไว้2ไฟล์ฮะก็คือเป็น Resource Pack กับ Behavior อันนี้นะฮะ ก็ให้เรากดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปแล้วก็โหลดทั้ง2ไฟล์นี้นะฮะอันนี้ ไม่ต้องแปลกใจนะที่หน้าตาของ Google มันเป็นอย่างนี้อันนี้ผมใช้ไอ้นี่ฮะ UC Browser นะฮะ ใครจะใช้ Google Chrome ก็ได้ฮะโหลดได้เหมือนกันนะโอเค นะครับพอโหลดเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราไปโหลดอันนี้ด้วยฮะ Es File Explorer นะฮะอันนี้แอปแตกไฟล์นะฮะกดเข้าไปเลย ปึ๊บพอโหลดเสร็จแล้วนะฮะ แป๊บนึงตอนแรกฮะมันจะอยู่ในหน้านี้นะฮะ นี่จะอยู่ในหน้านี้ ให้กด internal storage ตรงนี้นะฮะตรงนี้ กดไปเลยปึ๊บ แล้วก็คุณเก็บไฟล์ไว้ที่ไหนฮะ สมมติว่า เก็บไว้ที่ SD card ก็เข้าไปที่ SD card ฮะเก็บไว้ที่ UC download ก็ไปที่ UC download นะฮะ โอเคส่วนผมเก็บไว้ที่ download นะฮะก็กดเข้าไปเลยนะฮะ นี่ ปึ๊บ นะครับ กดเข้าไปเลยปุ๊บโอเค แล้วก็ ให้หาอันนี้นะฮะสองไฟล์อันนี้ จะเป็นไฟล์ที่มีชื่อว่าเนี่ยฮะ Iron Man Mod เนี่ยฮะเห็นไหม ทั้งสองไฟล์เลยนะอันนี้ ให้เรากดเข้าไปเลยนะฮะ กดเข้าไปไฟล์นี้ ปุ๊บ โอเค ก็รอมันฮะรอมัน import รอไปนะฮะ โอเคมันจะขึ้นอย่างนี้นะฮะแล้วก็ นี่มันจะขึ้นแบบนี้ successfully import ใช่ไหม โอเค ให้เราไปกดอีกไฟล์หนึ่งด้วยนะฮะมันจะมีอยู่สองอันนะฮะเรากดอันนี้ไปแล้วใช่ไหมมันก็จะเหลืออันนี้ให้เรากดอีกอันหนึ่งฮะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคนะครับแล้วก็ให้เราทำตามผมนะ ก็คือให้เราเลื่อนลงมาตรงนี้ นะครับ มาที่ Resource Pack นะฮะ กดอันที่2นะฮะ My Pack มันจะมีโลโก้ Marvel อยู่นะฮะนี่ฮะ Iron Man เนี่ยฮะกดไปทีนึงแล้วมันจะขึ้นอันนี้ให้ฮะให้เรากด Activate ตรงนี้ ปึ๊บโอเคถ้าขึ้นแบบนี้กด Continue ตรงนี้นะฮะ กดไปเลยนะฮะ โอเคส่วน Behavior ก็เหมือนกันเลยนะฮะ อันที่2กด ไปแล้วก็กด Activate นะฮะ โอเคเอ้ยไม่ได้ ให้ไปอยู่ในช่องแรกนะฮะให้อยู่ในช่องแรก ทั้งสองอันเลยนะฮะ ทำยังไงก็ได้ให้ไอ Iron Man เนี่ยฮะ มันอยู่ในช่องแรกนะฮะโอเค พออยู่ในช่องแรกทั้งสองอันเลยนะฮะก็ให้เรา กดสร้างโลกเลยนะฮะปึ๊บ โอเค นะครับ โอเคมาดูดีกว่าครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะ ทุกคน ขอปรับก่อน เอาที่คราฟมา ที่คราฟ ชืบ แล้วก็ iron นะฮะเหล็ก ปึ๊บปึ๊บ กระจกนะฮะกระจกแล้วก็ เอา Nether Star มา โอเคมาดูดีกว่าว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 ได้แล้วเห็นไหมคุณผู้ชมจะได้ชุดเกราะนาโนมา แล้วก็ใส่ไปเลย มาดูดีกว่าว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดู นี่เห็นไหมครับ ใช้ได้แล้ว โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับไซโยนาระเด้อวู้ไปละ